สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของเรา วันนี้เราจะมาพูดถึง 10 สัญญาณที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังสื่อสารบางอย่างกับคุณ หลายคนอาจเคยประสบกับเหตุการณ์แปลกๆ ที่ไม่สามารถอธิบายได้ เช่น ความรู้สึกอบอุ่นเมื่ออยู่คนเดียว ฝันที่ชัดเจน หรือเห็นตัวเลขซ้ำๆ เหล่านี้อาจเป็นสัญญาณจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังพยายามสื่อสารกับเรา ความรู้สึกอบอุ่น เมื่ออยู่ในสถานที่เงียบสงบ เช่น วัดเก่าแก่ หรือแม้แต่ห้องนอนของคุณเอง แล้วรู้สึกอบอุ่นหรือขนลุกโดยไม่มีสาเหตุ นั่นอาจเป็นพลังงานบวกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นิมิตหรือฝัน ฝันที่ชัดเจนเกี่ยวกับเหตุการณ์หรือข้อความบางอย่าง อาจเป็นการสื่อสารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องการเตือนหรือแนะนำบางสิ่ง ตัวเลขซ้ำ การพบเห็นตัวเลขหรือสัญลักษณ์ซ้ำๆ เช่น 111 222 333 ในช่วงเวลาสั้นๆ อาจเป็นสัญญาณที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการให้คุณใส่ใจ เสียงกระซิบ การได้ยินเสียงหรือข้อความในใจที่ไม่สามารถอธิบายได้ อาจเป็นการสื่อสารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใกล้คุณ เหตุการณ์บังเอิญ การประสบเหตุการณ์ที่เหมือนจะเป็นการสื่อสารโดยบังเอิญ เช่น พบเจอข้อความหรือคำพูดที่สะท้อนความคิดของคุณ ความรู้สึกถึงการมีอยู่ รู้สึกว่ามีใครบางคนอยู่ข้างๆ แม้ไม่มีใครก็ตาม อาจเป็นสัญญาณจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องการให้คุณระลึกถึง การเปลี่ยนแปลงในชีวิต การเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนหรือครั้งสำคัญในชีวิต ทั้งด้านบวกและลบ อาจเป็นการนำทางจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อารมณ์แปลกๆ ที่ไม่สามารถอธิบายได้ รู้สึกเศร้า หดหู่ ตื่นเต้นหรือสุขใจอย่างไม่มีเหตุผล อาจเป็นอารมณ์ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาถึงคุณ การพบเห็นสัญลักษณ์ เห็นสัญลักษณ์หรือวัตถุที่มีความหมายในช่วงเวลาสำคัญ อาจเป็นการสื่อสารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความเข้าใจที่ลึกซึ้ง รู้สึกว่าเข้าใจโลก เข้าใจในสิ่งต่างๆ มากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องที่เคยเป็นปัญหา อาจเป็นการตระหนักรู้ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบให้ หากคุณเคยประสบกับสัญญาณเหล่านี้ อาจเป็นไปได้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังพยายามสื่อสารกับคุณ ลองเปิดใจและใส่ใจสัญญาณนี้ดูนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ